มะเร็งสมองเช็คสัญญาณเตือนภัยเงียบคร่าชีวิตอ๊อดคีรีบูน สืบเนื่องจากการเสียชีวิตของอ๊อดคีรีบูนนักร้องยุค 80 ชื่อดัง หลังป่วยจากโรคมะเร็งสมอง ซึ่งเริ่มแรกเจ้าตัวป่วยด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อปีพ.ศ. 2559 ซึ่งตอนนั้นเชื้อยังไม่ได้ลุกลามไปไหน จนกระทั่งมาปีนี้อาการเริ่มทรุดลงมาก และเข้าผ่าตัดสมองถึง 2 ครั้ง จนมาเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนเจ้าตัวเสียประมาณ 3 วัน เจ้าตัวมีอาการสับสนทางสมอง ร้องออกมาเป็นเพลงเหมือนกำลังขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ แต่ว่าร้องออกมาเป็นภาษาที่เราฟังไม่รู้เรื่อง แต่เรารู้ว่าเขาร้องเพลงอยู่ มีโบกไม้โบกมือให้แฟนเพลง สำหรับโรคมะเร็งสมองนั้นคือโรคที่เกิดจากเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายบริเวณสมอง และเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจเกิดขึ้นเองที่เนื้อเยื่อสมอง หรือจากการลุกลามของมะเร็งจากอวัยวะอื่น มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่อาจทำให้เกิดโรค อย่างเช่นการสัมผัสสารเคมี การสูบบุหรี่ หรือประวัติการเกิดโรคมะเร็งของสมาชิกในครอบครัว ส่งผลต่อร่างกายและการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นปวดศีรษะ เป็นลม คลื่นไส้อาเจียน ปัญหาด้านการทรงตัว ความคิด สติปัญญา ความทรงจำ การพูด การมองเห็น บุคลิกภาพ และอาจเป็นอันตรายต่อชีวิต ส่วนอาการจะขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งที่พบของเนื้องอก โดยอาการที่พบอาจมีสาเหตุหรือเป็นผลข้างเคียงมาจากความผิดปกติอื่นที่ไม่ใช่มะเร็งสมองก็ได้ ไม่ควรที่จะวิตกกังวลจนเกินไป หากเป็นเพียงอาการเบื้องต้นหรืออาการที่ไม่รุนแรง แต่ก็สามารถไปพบแพทย์ได้ หากมีข้อสงสัย โดยทั่วไปแล้วผู้ที่เป็นโรคมะเร็งสมองอาจมีอาการปวดหัว อาจจะมีอาการรุนแรงในตอนเช้า คลื่นไส้อาเจียน เป็นลมหมดสติ ซึมชักอ่อนแรง และชาบริเวณแขนและขา กล้ามเนื้อกระตุก มีปัญหาเรื่องของการทรงตัวหรือเดินลำบาก มีปัญหาบุคลิกภาพที่เปลี่ยนแปลงไป หรือหากพบอาการร่วมด้วยควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วน อย่างเช่น อาเจียนบ่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ มองเห็นภาพซ้อน มองไม่ชัด โดยเฉพาะที่ตาข้างใดข้างหนึ่ง ง่วงซึมหรือง่วงนอนอย่างผิดปกติ ปวดศีรษะอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเป็นต้น ทิ้งท้ายเช่นเคยนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกินกันไว้นะคะ จะได้รับรู้ข่าวสารอย่างรวดเร็วก่อนใครค่ะ